สวัสดีพี่น้องครับ รอบค่ำครับผม ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว ว่าจะมารีวิว รถแบ็คโฮครับ ก็เลย อยู่ใกล้ๆกันพอดีครับกับเสี่ยจอร์ดครับ จอร์ดมักจก Channel ครับ นี่ ทีมงานนี้เขากำลังลงหินครับ เทหินครับ เทหินซ่อมบำรุงทางครับผม นั่นเสี่ยตูนครับ มาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเราดูฟอร์ดแรงครับวันนี้ฟอร์ดแรง ยอมรับเลยครับ ทีมงานนี้ดูแลรักษารถดีมากนะครับ ซ่อมแซมก็คือ เขาซ่อมเป็นนะครับผมเป็น ซ่อมเป็นด้วยนะครับ ซ่อมรถเป็น ลงตรงไหนนี่ โอ้โห สายพานไดชาร์จวะ
แม่น
อ๋อ
เรียกอะไรย่าอยู่น่ะ
ยัง
เดี๋ยวลายมือปะ
จักมือสองมือสามมือก็แล้วดอก
โอ้กินหมูเท่าไหร่
หืม
กินหมูเท่าไหร่
โอ้ ก็บ่หมูปานใดเด้5-6 มื้อเนาะ
ไม่ได้ห้อยมันบ่เนี่ย
ถ้อยแล้วเนาะ เหลือสาสองหน่วย ได้ถ้อยพร้อม
อ๋อ
ผู้สาวมาอยู่
หืม
สิมาทันติ
ยัง
ผู้สาวน้องบัวมาฝากเนี่ย
คือเอิ้นผู้สาวมาอยู่แล้วสิมาทันติ
สาวใด
ไม่เอา
อันนี้ได้ยินว่าเอิ้นสาวตันมา
ฮะ
ควายซอยอยู่
โอ้
แล้วสิมาทัน
ตันมาบ่ มาบ่ถึงดอก มาบ่ทันดอก
เอารถใส่ห้อยกันนะเอา
เขาว่าสิงานอันนั้นฮะ
รถใส่ห้อยแต่ละ เอารถผู้ใดห้อย
ยังว่าก็สิเอิ้นเจ้านี่แหล้วล่ะ ว่างวะฮะ
เอาว่า
<laughs> บ่ว่างก็สิได้เอารถเจ้าของตั่วมา ไว้ตักใส่มันออก
จะกลับบ้านซะมึงวะ
ฮะ
จะกลับบ้านซะมึงวะ
แม่น กลับบ้าน
แม่นอนนี่
ฮะ
แม่นอนที่
บ่ได้นอนพี่
เมียไม่นอนบ่
แม่น
โอ้ยากเด้อ
เมียบ่ให้นอน
ย่านไปหาสาวหน่อยบ่
นอนบ่ได้ของขาด <laughs> นี่พี่กับน้องครับ
ส่วนทั้งสองครับ
โอ้ย
ได้
โสดตัวบอกไปหาเล่นสาวก็ว่าเล่นไหม
ผู้สาวย่านไหม ผู้สาวย่านเมีย ผู้สาวเมีย
ผู้สาวอ่อนเฮี้ยนเท่นั่นมือนั่นไหมเฮี้ยนเท่หินมือนั่นไหม เขาแซวผู้บ่าวอยู่ผู้บ่าวบ่กล้าไปจีบเขาเนาะ
เซ่
โอ้ยอยู่หม่องเฮี้ยนเท่หินไหมมือนั่นไหม
ยานเป็นสาวเนาะ
โอ้ยเงือดไหล ทำท่าว่าย่านผู้สาวแต่ว่าเอาเด็กมาแต่ละคนนี่บู๊ยเนาะเสียตุน
นี่แต่น่ารัก
มีแต่เอา
ติดต่อนะครับสวดด้วยนี่
มีแต่สวยๆเอามาเอาเด็กมาแต่ละคน
ตัวให้ผมเนี่ย
<laughs> 10 ล้อทางนี้เป็นเงินขนาดครับ เด็กเที่ยวครับมื้อนี้
14ครับ14
14 เอ้ย14
ครับ
14ได้เที่ยวละ400วะ แต่ขาแก่เฮาเนี่ย
ว่าฮอดนะครับวาง300นี่ล่ะ
300เนี่ยดิ
300กว่าบาท
314เที่ยวฮะ โอ้
แถวนี้ลง700
300ถ้าได้310เที่ยวก็3,000เนาะพี่น้อง14ก็สิ โอ้4,200โอ้ถือว่า โอเคนะพี่น้องนะ10 ล้อเนาะหาเงินได้มื้อละ 4,000 เนี่ย หาเงินมื้อละ 4,000 นี่ถือว่า โอเคแล้วนะ ค่าน้ำมันกับ ตีไปซ้ำมื้อละพันแม่นบ่ ถึงบ่
ทุกมื้อนี่1,500แล้วครับแต่กี้มันอยู่มื้อละพัน
ฮะ <laughs>
30ขึ้นนี่1,500
1,500แล้วแม่นบ่
เออ
เดี๋ยวปัญหาแล้วมันได้ต้องต่อ
จะไหลไปเมื่อนึง
แค่นี้ใช่ไหม
แล่นไป
แลนเทเลยเดี๋ยวนี้เทใหญ่บ่
เทลาด
เทลาดอ๋อ นี่สูตรเทลาดครับ ทางไปหน้าบอกคือไปสู่หมู่บ้านอีกบ้านหนึ่งข้างหน้า
มันไปเส้น อีกไปนี่ก็ไปพ้นตาลไปนี่ไปหนองแวง
อ๋อ
เป็นเส้นทางรถไฟ
ครับ ไปหลีกไหมคุณ คนนี้เทหินนี่คุณไปยืนนี่คุณ
ย่าติดโค้งน้องหน้า
ยังครับยังไม่เสร็จ ใกล้แล้วล่ะ จาก3 มื้อ 3 มื้อ 3 วัน อีก3 วัน 3-4 วันครับเสร็จเลย โอ้โห ด้านลิก ลบเข้าไปข้างใน หมดแล้วบ่ ก็คืองานซ่อมบำรุงทางแบบนี้มันจะมีอยู่ทุกตำบลครับ อยู่ทุกตำบล แล้วแต่งบประมาณมา แล้วแต่ใครจะได้รับครับ ส่วนมากตำบลที่ผมอยู่นั่นบ่สู้หมู่ขาใหญ่ๆเพิ่นดอกครับ เฮานี่มันขาน้อยครับบ่ได้รับนำเพิ่นจักเที่ยงานแบบนี้ มีแต่ขาใหญ่ๆเพิ่นได้รับครับ เรามันขาเล็กครับ ขาน้อยกินงานน้อยขาใหญ่กินงานใหญ่ ถ้าทางมีหลุมอันตรายมากแล้วเนี่ย เวลายกดำอย่างนี้ครับ หลุมเอียงครับโยกแห้ง ปวดอ่ะ โอ้ปวด นะครับ ฟอร์ดเสื้อลายครับ 6,600 6610 ตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ เฮ้ย แต่งามขนาด ถอดทำสีหมดเลยครับทำสีทำชัดซีหมดเลย เป่าสีเบิดเลยครับพี่น้องงามเลย เหลี่ยมมองเลย ดูดีมีราคาขึ้นมาครับ ถ้าแต่งแล้ว ไปคุณ ไป วันหลังมาใหม่ครับ